Pineapple pen. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, Pineapple apple pen.
อีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกรีซอสแพค สาม ดี นั่นเองนะครับผม โอเค มาแล้วนะครับผมมา มา เดี๋ยวเออเออ ด้วยงาน สาม ดี นี้เออแต่ผมขอรีวิวเลยกัน มันจะเป็นแน่นอนแบบนี้ครับผมนะก็เคยเห็นภาพอย่างนั่นแหละ โดยของก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ เกียร์ผมผมก็ไปให้แล้วผมนะ เดี๋ยวผมจะ รีวิวเลยกัน โดยของที่มีนะผม ของที่ผมเตรียมมาจะมี อันแรก เป็น กาวเวอรี่ อ่านถูกไหมไม่เปล่า <laughs> อ่านถูกไหมไม่รู้ว่าผม แล้วก็ เพิ่งรู้ว่ากินได้ เดี๋ยวก็จะมีเวลานี้ผมภาพ อันที่สองก็จะเป็นแอปเปิล ซึ่งกับเหมือนกันหมดละ อันที่สามเบอร์รี่ เบอร์รี่ก็ โอ้ ดีนะ ก็ภาพดีอยู่ ส่วนอันที่สี่นะผมน้ำก็ โอ้โห โคตรสมจริงเลย จริงๆไม่ได้สมจริงมากหรอกก็ใส่รีซอสแพ็กมา อันที่ห้าก็นม อันที่หกก็ ลาวา เฮ้ย ลาวาทำอะไรทำละเอียดดีนะ อันที่เจ็ด snow ซึ่งก็จะมีมานี้ผมนะ ไม่ได้ผมจำที่ว่าที่ผมจำได้นะ ซึ่ง ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ ไปดูในเครดิตเอานะครับ ไป ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีสวัสดีครับผม บ๊ายบายเย่